สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน วันนี้หนูจะพามาทำเมนูอะไรนะ
แกงเขียวหวานไก่
อันนี้คืออีหยังก่อน
โหระพาค่ะ
โหระพา แล้วก็มีอะไรอีก มะเขือ
มะเขือเปราะ
เอ๊ะแล้วมะเขือเปราะเนี่ยเขาบอกว่าถ้าแช่น้ำมันจะไม่ดำจริงไหม
ก็ จริงค่ะ ถ้าเราแช่น้ำไว้มันจะไม่ดำ
แล้วก็นี่ไง เมนูเด็ด อะไรนี่แม่
อันนี้คือไก่เนื้อไก่ค่ะ เป็นส่วนอกไก่นะคะ
อกไก่ใช้ประมาณ2อกเนาะ
ค่ะ
2อกนี้ประมาณกี่ขีดได้
สักครึ่งกิโลค่ะ
ประมาณครึ่งกิโล ส่วนนี้พริกอะไร
พริกชี้ฟ้าแดงค่ะ
พริกชี้ฟ้าแดง เอาไว้ทำอะไรแม่
ไว้ตกแต่งให้สวยงามเวลาที่เราทำแกงเขียวหวานเสร็จนะคะ ให้มีสีสันน่ากินค่ะ
อ๋อ หลังจากแกงสุกแล้วเอาไว้โรยหน้า
ใช่ค่ะ
ให้มันสวยงามเนาะ
ค่ะ
แล้วก็จะมีใบมะกรูด ถ้าตำเองได้ก็ตำเองนะครับ มันน่าจะเข้มข้นกว่าเนาะ แต่ก็ไม่แน่นะ เจอแบบเหมือนเครื่องแกงใต้เนาะ ผมเคยไปกินเครื่องแกงใต้นี่ อร่อยนะ ถ้าเป็นแกงเครื่องแกงซื้อตามห้างเนี่ยไม่ค่อยโอเค ผมว่ามันไม่ค่อยจี๊ดจ๊าด มันบดแสบบ่นัว มันต้องมาปรุงอีกเยอะ อันนี้เตรียมใบมะกรูด เดี๋ยวเราเตรียมเครื่องเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะไปดูข้างบนว่า วิธีขั้นตอนการทำแกงเขียวหวานมีอะไรบ้าง ตอนนี้เราก็เอาเครื่องแกงลงไป ผัดใส่กับน้ำมันครับ ใช้ไฟอ่อนผัดไปเรื่อยจนมันหอมนั่นแหละ เดี๋ยวเรามาดู เครื่องปรุงกัน ก็ตามนี้ จริงๆแกงเขียวหวานเนี่ยมันก็แล้วแต่ว่าใครจะทำสูตรไหนยังไงเนาะ แต่ที่หลักๆก็คืออาจจะมีเนื้อไก่หรือเนื้อหมูหรือเนื้อวัวแล้วแต่นะครับ แล้วก็ใส่มะเขือ นะครับ แล้วก็โหระพาไว้โรยตอนสุก แล้วก็มีใบมะกรูด ส่วนเครื่องปรุงหลักๆก็จะมี น้ำตาลปี๊บหรือน้ำตาลมะพร้าวก็ได้นะ ถ้าไม่มี แล้วก็น้ำปลา น้ำปลาจะใช้ยี่ห้อไหนก็ได้ แต่ส่วนของผมนี่ผมจะเพิ่มน้ำตาลมานะครับ เป็นน้ำตาลทรายให้มันตัดหวาน ให้มันไม่หวานแหลมเกินไป เสร็จแล้วก็มี ผงนัวผงชูรส แค่นี้เองครับ ส่วนที่เหลือก็เป็นลูกเล่น เดี๋ยวนะ ใส่กะทิแล้ว อาจจะมีกะทิลงไปนิดนึง เอาไปเคี่ยวใส่ด้วยกันให้มันหอม อีกอย่างหนึ่งพริกตัวนี้จะใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้ครับ ใส่เพื่อเพิ่มสีสันให้มันสวย เป็นพริกชี้ฟ้าหรือเป็นพริกแดงจินดาก็ได้ แล้วแต่ที่บ้านเราจะมีเนาะทำง่ายๆ ตอนนี้กลิ่นเริ่มขึ้นมาแล้วหอมแล้ว คุณแม่หอมยัง หอมหรือยังครับ
ยังมันกำลังเริ่มจะหอมเลยค่ะ
จริงๆใช้
เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะ ถ้ามันหอมก่อนค่อยเอาไก่ลง
ไฟขึ้นมาอีกก็ได้นะ
มันไหม้
ไม่ใช่ไหม แล้วแต่คนทำ เราคนดู
เริ่มหอมแล้ว
กล้องก็หอมเหมือนกันครับ
<laughs> กล้องก็หอมนะคะ
เต็มไมค์แหละตอนนี้ กลิ่นล้วนๆ
เริ่มหอมแล้ว หนูน่าจะกินไม่ได้ลูกเพราะว่ามันเผ็ดนะ
โอ้เผ็ด
หอมยังเริ่มหอมยัง
เริ่มหอมแล้วกลิ่นเริ่มมาแล้ว
ต้องคนไปจนมันหอมสักพักนะคะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะไหม้ก่อน น่าจะได้แล้ว
ทีนี้ต่อไปใส่
พอได้แล้วก็เอาไก่ลง คั่วให้ไก่กับเครื่องแกงเข้ากันนะคะ
เสร็จแล้วเครื่องแกงกับไก่น่าจะเข้ากันแล้วแหละเพราะว่าคนมาได้สักพักแล้ว โอ้โห ถ้าเพื่อนๆได้มายืนอยู่ใกล้ๆเนาะหอมมากขอบอกว่าหอมมากๆเลย
ใช่ค่ะหอมมากค่ะ
ตัวนี้คุณแม่เข้าครัวเอง
ประมาณนี้เนาะไม่เยอะเนาะ
ครับ
ได้ไหมได้แค่นี้เนาะ
ตามใจเลยครับทำกับข้าวมันไม่มีผิดไม่มีถูกแล้วแต่ใครอยากได้น้ำเยอะก็ใส่เยอะน้ำน้อยก็ใส่น้อย ขั้นตอนต่อไปใส่มะเขือ
มะเขือต้องใส่
จริงๆแล้วมัน
บอกว่ามะเขือต้องน้ำเดือดนะ
ต้องน้ำเดือดก่อนค่อยใส่เนาะแต่ว่าเราไม่ชอบกินมะเขือแข็งไง เราชอบกินนิ่ม
เดือดแล้วเดือดแล้ว จัดไป
ๆเนี่ย ที่เราใช้เตาฟู่ก็เพราะว่าให้มันเดือดเร็วๆไง
ใช่
บางทีใช้แบบเตาอินฟราเรดมันไม่ทันใจอ่ะ
เสียงจับเขาไปไหนหัน อยู่แล้ว
ใครชอบกินผักเยอะๆใส่หมดเลยก็ได้นะอย่างมะเขือนี่น่าจะประมาณกิโลนึงเนาะ พอมันเดือดแล้วพอมะเขือมันอ่อนลงเนี่ยมันก็ได้ไม่เยอะนะ กินสัก4 คนเนี่ยกำลังพอดี4-5 คนเนาะ กำลังพอดีแหละ จริงๆเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆอยากให้มันอร่อยจริงๆอ่ะต้องไปซื้อกะทิที่ตลาด มันจะมีหัวกะทิกับหางกะทิใช่ป่ะเราต้องเอาหัวกะทินี่ไปเคี่ยวไฟอ่อนๆนะแล้วเอาเครื่องแกงลงไปเคี่ยวให้เรียบร้อยก่อนให้มันหอมนู่นแหละแล้วไก่ลงไปแล้วก็เคี่ยวเสร็จแล้ว เราค่อยเติมกะทิ ตัวนี้เราเติมได้เลยเติมได้เลยแล้วแต่น้ำมันเดือดแล้วไง นี่ ในบ้านเรามีอะไรเราก็เอามาใส่ครับกะทิกล่องเดียวก็อร่อยได้ หอมมากเลยครับหอมมากเลย เดี๋ยวรอมันเดือด สักแป๊บหนึ่ง
มะเขือเขาบอกว่าต้องให้จมน้ำนะ เพราะว่าถ้าไม่จมน้ำมะเขือมันจะเป็นสีดำนะคะ
เดี๋ยวเรารออีกสักประมาณ น่าจะประมาณ10 นาทีได้เนาะรอให้น้ำเดือด น้ำเริ่มเดือดมาแล้วครับเริ่มปุดๆขึ้นมาหน่อยละ เริ่มหอมแล้วครับ ตอนนี้หอมมากๆเลย ไก่น่าจะได้แล้วมั้งไก่ เพราะว่าไก่เราก็ไม่ได้หั่นชิ้นใหญ่นะก็พอประมาณ
อกไก่สุกง่ายอยู่แล้ว เหลือมะเขืออย่างเดียว
อ๋อถ้าเป็นส่วนอกมันจะสุกง่ายใช่ไหม
ใช่
ถ้าเป็นพวกน่องพวกอะไร
เพราะเนื้อมันเยอะ
ถ้าเป็นน่องเนี่ยน่าจะนานกว่า
เนื้อเยอะไม่มีมันไง
ครับ เนื้อล้วนๆไม่มีมันผสม
มีแต่หนังไก่ผสมใช่ไหม
หลังจากเรา ต้มมาสักพักหนึ่งเนาะสักประมาณน่าจะ5-6 นาทีได้นะ
ค่ะมะเขือเริ่มนิ่มก็ใส่ขาไก่ลงไปนะคะ ขาไก่ที่ต้มไว้แล้ว
อันนี้เป็นขาไก่ตุ๋นนะใช่ไหม
ค่ะขาไก่ตุ๋นตุ๋นไว้แล้ว
ที่เราตุ๋นไว้แล้ว ครับ
อันนี้เป็นเลือดไก
โอ้โห เสียงเด็ก่สนุกสนานเลย
เลือดไก่เลือดไก่ ใส่หมดเลยไหมคะ
ใส่หมดเลยก็ได้
เนาะชอบกินเลือดเนาะใส่เยอะๆเลย
ใส่เยอะเลย หม้อนี้มันไม่ใช่4 คนแล้วแหละครับน่าจะ5 หรือ 6 คนได้นะ ใครกิน4 คนหมดนี่ กินเยอะมากเลยนะถือว่าโอ้โหหุ่นนี่ บึ้มบั้ม
เสร็จแล้ว นี่มันสุกอยู่แล้วเราปรุงเลยนะ
อ่ะ ยังไงต่อคุณแม่ยังไง
อันนี้ก็ปรุงเลย
อ่ะปรุง
ใส่ลงไป
เสร็จเลยเสร็จเลย
น้ำตาลปี๊บกี่ช้อนโต๊ะ
ช้อนเดียวก็พอแม่ช้อนโต๊ะเต็มๆเอาเยอะเยอะกว่านั้นนิดนึงก็ได้
นี่นะ นี่นะ
ใส่เยอะอร่อยเยอะ นั่นแหละนั่นแหละ เอาต่อไปอันดับแรกน้ำตาลปี๊บนะเนี่ยเครื่องปรุงที่เตรียมไว้ มีน้ำตาลปี๊บน้ำปลานะเขาใส่แค่2 อย่างแค่นี้นะที่เขาใส่กันหลักๆแต่ของผมมีเพิ่มมีน้ำตาลทรายแล้วก็ ผงชูรส ปริมาณเท่าไหร่นี่ ไม่ได้ระบุนะก็แล้วแต่เนาะ ใครชอบกินแบบเค็มนำก็ใส่เยอะหน่อยแต่ผมก็ใส่ประมาณ2 ช้อนใหญ่ใส่เต็มเลยแม่2 ช้อนใหญ่เต็มๆเลย นี่แหละ นี่ เดี๋ยวถ่ายมุมกว้างให้ดู เอาอย่างนี้เลย โอเค
อันนี้ใส่เท่าไหร่คะ
อันนี้สักครึ่งช้อนก็ได้เพราะเราใส่ตรงนั้นเยอะไปแล้ว นั่นแหละประมาณนี้
นี่
ได้แล้ว แล้วก็ผงชูรส
ผงปรุงรส
ไหนไหน โอเคไหนไหนขอดูหน่อยนั่นแหละช้อนหนึ่ง ช้อนเล็กๆด้านหน้าห้องครัวนะแม่โอ้โหแฟนคลับเยอะมากตอนนี้
คนแล้วก็ชิมก่อนนะ
FC นี่
ค่ะ FC รุมๆเลยใช่ไหม
มีทั้งคนโตคนเล็กเสียงเข้าไมค์หมดแล้วตอนนี้
ล้นหลาม
ไอทิพย์เอ้ย
FC อย่างล้นหลาม
เราหอมมากเลยหอมมากเลย
รู้สึกว่าหม้อเรามันจะเล็กเกินไปแล้วนะ
เพราะว่างั้นแหละ
เนาะ
หอม
เดี๋ยวนี้ชิมดูก่อนว่า
แม่ลองชิมดูซิว่าจะ
รสชาติเป็นไงโอเคไหม
แม่บอกให้เอาหม้อใหญ่ไม่เอาเอาหม้อเล็ก <laughs> แน่นกันเลย ไม่คิดว่าใส่แล้วมันจะเยอะขนาดนี้
ให้พ่อชิมดู
มา
ว่ารสชาติเป็นไงบ้าง
อืม
โอเค
โอ้ยไม่ได้โม้
อร่อยนะ
จริงๆโอเคเลยเป๊ะเลย
โอเค
ปกติมัน
ขั้นต่อไป
ต้องเติมนั่นเติมนี่โอ้โหแบบนี้นะครับถ้าเกิดเพื่อนเอาไปทำตามเนี่ยรสชาตินี้ผมว่าโอเคเลย
ใบมะกรูดนะคะ
ใบมะกรูดก่อนเพิ่มกลิ่นหอม
ใส่ใบมะกรูดก่อนค่ะ ใบมะกรูด
ให้กดลงหน่อย
อ่
อร่อยละ
กิน
ด้านหลังกล้องที่ผมถือเนี่ยโอ้ยตอนนี้คนเยอะมาก พ่อแม่พี่น้องลูกหลาน มาเยอะแยะ
ใกล้จะเสร็จแล้ว เป็นอันสมบูรณ์แล้ว เลยขั้นตอนสุดท้าย
ขั้นตอนสุดท้ายก็เพื่อความสวยงามเนาะโรยพริกชี้ฟ้า เอามือจับโรยเลยไหมแสบไหม เออถ้าแสบก็ช้อนตักอะไรดีนะ
ปิดไฟเลยนะคะ ปิดไฟเลยนะ
<laughs> อ๋อปิดไปเลย อ๋ออันนี้คือสุกเรียบร้อยเนาะ
เพื่อความสวยงามสวยงาม
เพื่อความสวยงาม
โอ้โห
โอ้ย
เสร็จเรียบร้อย
สวยงามตามท้องเรื่อง
เหลืออันนึง
เรียบร้อยยัง
เรียบร้อย
อันนี้คงไม่ต้องตักใส่จานให้ดูนะ แค่นี้เลยนะ
ค่ะ
อ่ะ
อันนี้เสร็จแล้วเรียบร้อย
บ๊ายบาย